เอาละครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านตอนนี้เราก็อยู่กับ FWC ใน Minecraft เอาชีวิตรอดนะโอ้โหวันนี้แล้วก็ จาก part ที่แล้วเราก็ไปทำไอ้นี่ไว้ดูไปดูเนี่ยเราทำนี่ไว้ไอ้ ที่เกิดซอมบี้ดู เออเราไม่รู้เราจะมาดูกันนะว่าวันนี้มันจะมีอะไรให้เราดูไหมเดี๋ยวดูกัน เออ อืมไม่มีอะไรนะวันนี้ มันจะไม่มีอะไรใช่ไหมอ่าเดเดเดโอเควันนี้ก็ไม่มีอะไรนะเออรอพรุ่งนี้เผื่อมันมีนะแล้วก็ปิดไว้เหมือนเดิม อ่าต่อไปเราก็จะทำวันนี้เออเราจะทดสอบกับดักของเราแล้ววันนี้ผมว่าจะรอมืดเออใกล้มืดแล้วเว้ยเออนั่นแหละผมจะรอ ซอมบี้ เออกูไม่น่าฆ่าหมากูทิ้งเลยชิบหายไปหาจำใหม่ที่ไหนได้วะเนี่ย แล้วก็ม้าด้วยเออผมว่าไป จับม้ารอก่อนดีกว่ามั้งเออเผื่อเผื่อมันจับได้โอเคเดี๋ยวไปดูแป๊บ เดี๋ยวดูแป๊บนะว่าม้าจับได้ยัง นี่เอาเดี๋ยวเดี๋ยวกินได้นี่หว่ากิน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 โอเค ก็ขอเก็บก่อนแป๊บนึงโอ้โหอะไรวะเนี่ยทิ้งไปเดี๋ยว ทิ้งไปไม่มีประโยชน์ทิ้งไป pickaxe แล้วก็เอ่อ ของเราเยอะจังวะ ขวานเรามีสองอันแหละขวานนี้ทิ้งเถอะมัน มันจะหมดละเฮ้ยให้เก็บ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  เก็บเออโอเคเดี๋ยว ขวานมันสามารถเอาซ่อมกันได้นะเดี๋ยวถ้าเราทำอย่างนี้มันจะซ่อมกันได้เดี๋ยวปั๊บแล้วก็เอาเอาอยู่ดิโอเคปุ๊บเห็นปะก็ได้ขวานใหม่ไปเลยโอ้โห ขวานที่ยังไม่เคยตีอะไรเงี้ยโอเคขอทิ้งแป๊บแล้วก็เดี๋ยวผมจะไปลองจับม้าดู ได้ม้าอีกตัว <laughs> ม้าตัวนั้นเอาม้าตัวไหนกูก็ตายหมดเลยว่ะม้าเออ แต่งงกับม้าวันนั้นมากแม่งตกลาวาตายโคตรโง่ชิบหาย มึงโง่จังวะม้าเอ้ย คือแบบผมจอดไว้เฉยไว้จอดไว้ปุ๊บหันกลับมาโอ้โหไฟไหม้กูนึกว่าม้ากดไรเดอร์ชิบหาย โอ้โหโอเคเลยรูปๆดูดิ เดี๋ยวๆอ๋อ อ๋อเฮ้ยก็ก็นั่งได้เลยนี่ อ่าโอเคเดี๋ยวเราค่อยจะมาจับมันอีกทีนะยังได้ม้าสีอื่นบ้างอ่ะ ไอ้สีนี้ก็เท่ละสีน้ำตาลก็ไอ้สีเออสีน้ำตาลก็เท่ละช่างมันอ่าเดี๋ยวเราจะรอซอมบี้ เอ พี ซี ให้มันเกิดนะจ๊ะเออ อืมอืม โห เฮ้ยนี่อะไรอ่ะเฮ้ยทำไมมีแสงเดี๋ยวนะอ๋อตรงนี้มันเป็นลาวานะนี่ตรงนี้ลาวาโอ้โห เดี๋ยวลองดูดิว่ามันลึกปะ มันก็ไม่ลึกนะเออก็ดีก็ดี เดี๋ยวผมว่าจะเอาน้ำมาใส่แล้วก็ตีเป็นหิน obsidian นะเออ เผื่อเราจะได้ทำอะไรอีกเยอะแยะดีต้องแบบคิดให้ดีๆคิดให้ไวคิดให้ได้ให้ล้านหนึ่งไม่ได้เกี่ยวอะไรกันเลยโอเคช่างมัน <laughs> กูจะพูดอะไรกูเนี่ย ไข่ปุ๊บปลาไข่ปุ๊บปุ๊บปุ๊บโหปลาไข่ มีไก่เกิดไหมมีไก่เกิดไหม ไม่เกิดสักตัวโอ้โหดีมาก โอเคแล้วก็รอให้มันค่ำก่อนเอ่อรอให้มันค่ำเดี๋ยวไปดูก่อนว่าแกะเรามันมีเนื้ออะไรให้เราไหม โอเคผมก็เลี้ยงแกะแค่นี้แหละมันจะได้ไม่แหลก <laughs> แต่วัวด้วยดูวัววัวกูก็น้อยโอเคหมูด้วยนะหมูก็น้อย นะเพราะว่าเนื้อพวกเนื้อเนี่ยเราทำจากไก่ก็ได้นะเราจากไก่เงี้ย เดี๋ยวเนื้อกูจะบดแล้วดีกว่า ดูดิเนี่ยไก่เนี่ยมันได้เยอะเนี่ยสี่สามแล้วเออแล้วตรงนี้เราก็มีอีกอะดูดิตรงเนี้ย นี่ตรงเนี้ย ดูไหนปะ แล้วก็มายืนแช่ตรงนี้ได้นั่นแหละเดี๋ยวเดี๋ยว มึงไม่ขึ้นสักทีวะโอเคไหนปะ เครื่องนี้มันไม่โอเคกับสำหรับเราเท่าไหร่วะผมว่าเออ เอ๊ะทำไงได้วะเนี่ย ก็ช่างมัน อืมหรือผมไม่ได้ต้องไปปรับโปรแกรมให้มันยิงรัวกว่านี้วะ ไม่เอาไม่เป็นไรไม่เป็นไรแล้วก็เรื่อยๆนะเราไม่ต้องไปเร่งรีบอะไรมันเพราะเครื่องจักรนี้มันไว้ใจไม่ได้อยู่ละเด็ก <laughs> ถ้าใครอยากเร่งรีบทำงี้ไงง่ายๆเลยเด็กวิ่งลงไปเดี๋ยวเขาคอกม้าเฉยเลยชิบหาย โดดข้ามครับโอ้โห เน่ลงมาเน่ ปึ๊บเก็บไปเลยเต็มที่โอเคเห็นไหม เน่เดี๋ยวผมว่าจะลองปรับให้มันเร็วกว่านี้ อ๋ออันนี้ให้มันช้าโอเคเอามันจะช้าดีละมันจะได้โดดสูงๆหน่อยดูดิว่ามันเข้าปะ ดูหน่อยดูหน่อยเด้ อืมมันขึ้นมาหน่อยเดียวเองอะ โอเค โอ้มันขึ้นมาหน่อยเดียวเองว่ะเสียดายเสียดายช่างมันอ่ะก็ไว้แค่นี้ก่อนช่างมัน เราก็จะไปหาไล่จับซอมบี้เป็นซีก่อนเดี๋ยวเจอเดี๋ยว มาทีนี้เราไม่มีหมามากันภัยละ <laughs> ชิบหายหมาแม่งไล่กัดซอมบี้เป็นซีจนตายเออกูที่อุตส่าห์ลากมาสไกลเลย อืมเฮ้ยโอ้โห skeleton ซอมบี้โอ้โหเพียบ มันเยอะไปไหนเนี่ย เยอะกับโอ้โหยิงแม่นซะด้วยชิบหาย เดี๋ยวกินแป๊บกินแป๊บกินเพิ่มเลือดก่อน มันก็ดีนะ Minecraft ที่มันแบบกินแล้วเพิ่มเลือดเยอะอย่างเงี้ยเออ เดเดเดชอบชอบเดเด กดเน่โอเคจะได้วิ่งไปให้พอดีกัน โอ้โหโอ้โหโอ้โห แมงมุมแมงมุม คือเห็นงี้เราวิ่งเร็วนะเราวิ่งแบบ speed แล้วแต่มันแบบได้แค่นี้แหละ โอเคช่างมัน วิ่งรอบๆหาดูนะเผื่อเจอ อืมซอมบี้เยอะมาก มึงอะไรนักหนาวะฮะมึงจะอะไรนักหนากับกูนะมึงอะไรนักหนา อะไรนักหนากับกูเนี่ยฮะ มึงอะไรนักหนา โห creeper ไอ้สัตว์ แหล่งรวม creeper ได้ไงวะเนี่ย โอ้ โอ้หนีหนีหนีโอ้โห ดู ดูไปไปประชุมข้างบน โอ้โห อะไรจะขนาดนั้น เออกินแป๊บกินแป๊บ คือผมอยากเก็บไว้ให้ครบสามสิบนะจะได้ไปทำ pickaxe pickaxe โอ้โหเยอะเยอะโอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยวมันโอ้โหฝูงแมงมุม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 โอ้โหนี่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 แป๊บนี่แป๊บโอ้ฝูงแมงมุมฝูงแมงมุมแม่งเยอะมาก จะว่าไปรางรถไฟกูยังไม่มีแผนจะทำเลยเออขี้เกียจทำโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ใช่ขี้เกียจหรอกผมก็ไม่รู้ว่าจะไปทำไงทำไปทางไหนต่อนะ มึงจะเอาใช่ไหมมึงจะเอากูใช่จะเอากูใช่ไหมฮะอ่าโอเคมึงด้วยเนี่ยฮะมึงเอาอีกคนเหรอมึงอีกคนเหรออีกคนเหรออย่ามาห้าวกับพี่น้องเลยถ้าไม่อยากตายอ่ะ โอเคขอวิ่งไปอีกสักหน่อย ไม่หน่อยวิ่งไปเรื่อยแล้วกันเผื่อเจอ มันอยู่ที่ดวงเรานะถ้าแบบถ้าเราดวงดีก็เจอถ้าดวงดวงไม่ดีก็ไม่เจอนะเออบางวันผมก็ไม่เจอบางวันก็เจอ แต่บางวันวันไหนที่ไม่ค่อยอยากจะได้แม่งเจอบ่อยจัง แต่วันไหนแม่งอยากแบบอยากจะได้แม่งโอ้โหไอสัตว์หายากเหลือเกิน โอเคดูดิมีเปล่า แถวนี้ก็ไม่มีนะเพราะว่ามันจะเกิดแถวไบโอมอย่างเงี้ยไบโอมที่ อุดมสมบูรณ์นะมันจะโอ้โหบอยแบนด์บอยแบนด์ skeleton เดี๋ยว มึงยิงรัวขนาดนี้เลย โอเคดูดิโอ้โหเพียบดูดิโคตรเยอะ แล้วเราก็ไปสามสิบแล้วดิโอเค ก็ต้องฟังเสียงมันดีนะว่าเสียงมันจะเป็นแบบ อะไรสักอย่างเออนั่นแหละ โอเคเดี๋ยวดูก่อนดิมีอะไรบ้าง ไม่มีอ่ะเออทำไงดีวะเนี่ย หรือกูต้องใช้ซอมบี้ธรรมดาก่อนวะนี่ อยากจะทดลองกับดักเราอ่ะเออสาทำกับดักไว้แล้ว แหมเซ็งจริง เซ็งจริงเซ็งจังนะจ๊ะ เออไปไหนดิ แมงมุมแมงมุมไอ้แมงมุมไม่เอาเวลก่อนเอาเวลก่อนเวลก่อนเวลก่อน เวลก่อนเอาเวลก่อนเฮ้ย ท่านเนี่ยอย่าคิดว่าเราไม่เห็นนะนายอย่าคิดว่าเราไม่เห็นนะนายอย่าคิดว่าเราไม่เห็นนะนายอะไรยิงไม่แม่น ยิงไม่แม่นเหรอยิงไม่แม่นเหรอ ไม่ตายยากมากอะดูดิ ดูดิตีสี่ทีมั้ง กูดิจะตายแทนมึงชิบหาย โอเค สงสัยคืนนี้เราจะไม่เจอนะเอ้ยใช่เปล่า ถ้าไม่เจอผมจะใช้ซอมบี้ธรรมดานะ เพราะว่าแค่ลองกับดักเฉยๆเออถ้าแบบ ว่ามันใช้ได้หรือเปล่านะเออนั่นแหละ จะเช้ายังวะ มันจะเช้าแล้วอ่ะเออมันจะถึงพื้นแล้วอ่ะ เราต้องใช้ซอมบี้ธรรมดาแล้วมั้ง ใช้ creeper แม่งเลยเดี๋ยวมัน ไม่เอาไม่เอาเดี๋ยวบ้านเราเป็นรูโอเค ขี้เกียจไปซ่อม อืมไม่มีอะแถวเนี้ย เฮ้ยมีให้หน่อยดิอยากจะลองอ่ะอยากจะลอง เอออยากจะลองสักตัวสองตัวสามตัวเฮ้ยโอ้โหพอหมด คุณว่าซอมบี้ เอ็น ซี ซี ยิบไผ่ ทางไหน ทางไหน พมดมึงอย่ากูกลัวมึงนะเนี่ยไม่ได้กลัวหรอกกูเกลียดมึงโอเค โอเคว่ากูเกลียดมึงนะเจ๊ พ่อมดอีกแล้วอ่ะเออ จะว่ามดเยอะมากเลยแถวเนี้ย ดูดิ โอ้ย creeper creeper ทำไม creeper โอเคเดี๋ยวเออ ไม่มีเลยว่ะ ผมว่าผมกลับละผมจะเอาซอมบี้ธรรมดาเนี่ยแหละลองก่อน เราต้องช่วงลองของเว้ย ลองของสักหน่อยแล้วกัน นี่เจอละซอมบี้ธรรมดานะตัวนี้แหละ โอ้ยตัวนี้ใกล้บ้านสุดตัวนี้ใกล้บ้านสุดมามา มานายมานี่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 มามึงมานี่ มานี่มึงอะเป็นตัวทดลองกูเลย มาไม่มีใครตามมานะโอเค ก็เราต้องลองกับซอมบี้ธรรมดาก่อนนะเพราะว่าเห็นปะ มันไม่มีซอมบี้ให้เรา ไอ้นี่เลยเก็บเลย นี่มึงมานี่ มึงมาได้ปะเนี่ย มาได้ปะเนี่ยโอ้ยโง่ โอ้ตีกูเฉยโอ้ ซอมบี้ไม่โง่ใช่ไหมเลยมาทางนี้มามาทางนี้ทางนี้เออทางนี้มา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  อ่ะจะลองกันนะว่าซอมบี้มันจะติดกับดักเราหรือเปล่าหรือว่าเราจะติดเอง อันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะเจ๊ ลองลองลอง นี่ครับโอ้โหผมจะการทำการทดลองเกี่ยวกับซอมบี้นะมันจะเป็นห้องทดลอง ไม่ใช่ละ โคตรบั่วโอเคเดี๋ยวลองเดี๋ยวลอง มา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  Hello my friend เร็วมึงชักช้าจังวะ คือแม่งเดินช้ามากเว้ย คือแม่งสมกับเป็นซอมบี้จริงๆขึ้นมายางมามาทางนี้เนี่ยทางนี้เออ นี่ดีมาก โอเค มาเข้ามาเข้ามา เอาเฮ้ย มาโดดโดดข้ามเราต้องโดดข้ามโชว์เดะมาหนึ่งทางนี้ มองไม่เห็นกูหรือไง เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยว เอ็น พี ซี เอ็น พี ซี กูเออทางนี้เออทางนี้ทางนี้มามามาทางนี้เออทางนี้มา เข้าประตูมาเข้าประตูมา เดี๋ยวกูบึกเข้าประตูมา นี่ ปิดตัวเองก็ได้อ่ะทางนี้ เอา เหมือนมันจะไม่ได้นะครับเดี๋ยวเดี๋ยวดูก่อนดูอีกทีแล้วกัน อืม เออ เฮ้ยทางนี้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  ทางนี้ทางนี้เออ เอาใหม่เอาใหม่เมื่อกี้เหมือนมันจะเข้าแล้วแต่มันไม่เข้านะ เดี๋ยว ทางนี้โอ้โหมึงโง่จังวะ เออมานี่เออมามามาเข้ามาเข้ามา นี่โอ้โห เฮ้อในสุดกูของมึงได้แล้วไอ้น้องกระจอกว่ะ กระจอกจังเลยโอเคโดโหแล้วก็มีซอมบี้ขังแล้วหนึ่งตัว พออ่ะก็เดี๋ยวการทดลองกับดักเราก็โอเคราบรื่นแต่มันจะยากหน่อยนึง <laughs> ไม่หน่อยอะโคตรโคตรโคตรแย่เออโคตรแย่เลยมันตีเราแม่งเกือบสิบนาที ผาย โอเคว่า snowball ตรงนี้เออกูยังทำไม่ได้นะ เดี๋ยวเราต้องลองว่ะลองอีกสักทีแล้วกัน เผื่อมันได้อ่ะโอ้โห snowball สโนว์บอลของข้าทำไมนายถึงเป็นอย่างนี้โอ้โหว่าผมว่าน่าจะเป็นเพราะมันต่ำเกินไปมั้งตรงเนี้ยน่าจะต่ำเกินไป เดี๋ยวเดี๋ยว ไม้เอาไม้ออกก่อนแป๊บนึง ผมว่าจะทำข้างบนอีกชั้นหนึ่งแล้วกันนะไม่ได้ไม่ต่ำเกินไป เดี๋ยวเข้าไปเอาหินอีกแป๊บนึง หินสักหน่อยเลยนะหน่อยสักหน่อยสักหน่อย มีไหมหินให้เราหินแบบนี้ หินแบบปราสาทหินปราสาทไม่มีไม่มี เฮ้ยหินไปไหนหมด หินไปไหนหมด เนี่ยผมชอบแบบเอาของมาปุ๊บแล้วก็ไม่เก็บของดีๆเห็นไหม มันชอบแยกกันอยู่นะโอเคได้อยู่สิบเอ็ดอันน่าจะพอมั้ง น่าจะน่าจะโอเคแล้วต้องลองก่อน โอเคปุ๊บปุ๊บปุ๊บ ปุ๊บปุ๊บเดะปั๊บ ปั๊บก็ไม่ให้มันโดนแดดนะเพราะว่าถ้ามันโดนแดดมันจะละลายหายไป ชั่วพริบตา กูจะ อือหือปั๊บใส่เข้าไปปุ๊บเดะเดะโอเค น่าจะประมาณนี้แล้วมั้ง ไปบอลหิมะแป๊บบอลหิมะบอลหิมะไอ้กูเอาแถวนี้ก็ได้เออเนี่ยตรงเนี้ยง่ายดี นี่ เดี๋ยวเดี๋ยว เลยไปหนึ่งขั้นเลยไปหนึ่งขั้นชิบหาย โอเค เก็บเดี๋ยวให้เออโอเคก็ ปุ๊บโอเคตีทีเดียวมันก็แตกแล้วนะเออนะดูดิ เฮ้ยมันมันเยอะจังวะโอเคเอาเอาเข้าที่จำเป็นพอนะเออไม่ต้องไปเอาอะไรเยอะเดี๋ยว ฟักทองสักอันเฮ้ยทำไมตรงนี้มันไม่เกิดเดี๋ยวฟักทอง ไม่นายไม่เกิดนายมันทรยศจริงโอเค ไม่รู้ว่าเธอเป็นใคร ไม่รู้ว่าฉันเป็นใคร ไม่รู้ว่าโลกความจริงของเรานั้นเป็นอย่างไร นี่โอเคแล้วก็ ปุ๊บใส่เข้าไปเด้สโนว์บอลนายใจะเย็นนะ โอเคให้มันอยู่ประมาณนี้แหละ ไหนนายนายลอง ลองเดินให้เราดูหน่อยดิ เดี๋ยว อืมมันไม่เดินอ่ะมันไม่ยอมมันเนี่ยเห็นปะ ผมว่ามันไม่น่าจะได้หรอกมั้ง เออ อาจจะเป็นเพราะแพทอื่นก็ได้เออไม่แน่ไม่แน่ไม่แน่ เห็นปะทำใหม่แล้วมันก็ไม่ได้โอเคก็ช่างมันแล้วกันเออเราผมก็อาจจะมั่วไปเองนะแต่แบบผมไปดูในคลิปเขาแม่งทำได้จริงนะเออ เฮ้ยเดี๋ยวลูกไก่ไปอยู่ทำไมแถวนี้เนี่ย โอเคเดี๋ยว เออรู้สึกว่าฟาร์มผมเริ่มใหญ่แล้วเออสุดยอดสุดยอดชอบชอบ โอเคไปดูดิในนี้ว่ามีอะไรไหมให้เราเก็บเกี่ยว โอ้โหชัดเลยชิบหาย ชัดเลย โอ้โห โอ้โหโอ้โห อันแน่ อืม โอ้โห มึงจะเยอะไปไหน วิ่ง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  อย่าระเบิด มันจะระเบิดทำไมนักหนาโอ้โหบ้านกูแม่งเป็นรูหมดชิบหายโอ้ อ่ะก็มีมีข้อเสนอไว้ว่าไม่ใช่ข้อเสนอคือแบบมีบอกไว้ป่ะ อย่าเลี้ยงซอมบี้นะบอกตรง คือแบบแบบอย่าทำอ่ะที่เลี้ยงอย่างเงี้ยเพราะว่า creeper มันไม่ตายในตอนเช้านะเพราะว่าเห็นไหมเราจะเจออย่างนี้แหละเออเดี๋ยวเดี๋ยวกูจะลองเลี้ยงใหม่อีกทีเผื่อเจอแบบอะไรใหม่ๆ เออเผื่อเจอแบบเออพวก skeleton อะไรเงี้ย มันจะได้ดีกับเขาหน่อยแม่งโอ้โหเจอแต่ creeper ชิบหาย เป็นรูโบเลยชิบหายเอ้ย อืม เนี่ยมันจะเหนื่อยเราต้องมาซ่อมอย่างนี้ไปดูดูตรงนี้ดิเออจากดีๆดิโอ้โหเป็นรูหมด โอ้ ขึ้นยากอีกเนี่ยอืมเดี๋ยวปิดตรงนี้กันปิดข้างล่างข้างล่างพอนะมันจะได้โดดขึ้นง่ายๆหน่อย โอเคต่อมาก็จะใส่บล็อกนี้เข้าไป บล็อกไม้บล็อกไม้ บล็อกไม้กู เป็นรูโบเลย เจอสองลูกมันเมื่อกี้โคตรรุนแรงบอกตรง ก็ผมว่าไม่น่าทำหรอกมั้งอันเนี้ย ทำไปสักอันแล้วกันสักหน่อยแล้วกันสักอีกสัก ทำทิ้งไว้อย่างนั้นก็ทำทิ้งไว้เนาะเออมันจะได้แบบเป็นอนุสรณ์สถานหน่อย เฮ้ยหรือว่าตรงนี้กูจะทำเป็นกระจกดีวะ แล้วทำเป็นกระจกดีปะ ผมว่าน่าจะทำเป็นกระจกก็ดีนะ เดี๋ยวเดี๋ยว ปึ๊บปึ๊บปึ๊บแต่กระจกมันก็ไม่มีอะไรนี่เพราะว่าถ้าใส่กระจกเข้าไปมันก็จะหายไปอยู่ดีอ่ะ เออไม่ใช่หายก็ไม่ใช่กระจกหายนะพวกซอมบี้พวกอะไรเงี้ยพวก monster อ่ะเออ ปึ๊บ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 ตอนนี้กูต้องใช้บล็อกดินแทนแล้วเพราะว่าจนมาก ตรงๆว่าจนมากโอเค อ่ะ เป็นไง กับดักกูก็ใช้ได้เป็นไงสำหรับ part นี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนไว้เจอกันใหม่ part หน้านะ <laughs> เจอ creeper ระเบิดไปสองตุ้มเนี่ยโหบ้านหายไปครึ่งหลังโอเคก็ สำหรับ part นี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนไว้เจอกันใหม่ part หน้าใครชอบก็ลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับก็เลยโอเคก็สำหรับ part นี้ก็บ๊ายบายสวัสดีครับ